Hearthkyn Salvager เป็นทีมที่รวบรวมทหารชั้นยอดจาก Hearthkyn Warrior เอาไว้ ทำหน้าที่เป็นทั้งหน่วยลาดตระเวน นักสำรวจ และนักกอบกู้เทคโนโลยี มันจะถูกส่งไปกู้สิ่งประดิษฐ์ล้ำค่า หรือค้นหาทรัพยากรต่างๆใน Space Hulk หรือซากยานร้างอยู่บ่อยครั้ง ทำให้พวกเขาเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนเฉพาะทางเพิ่มเติมมากมาย และมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง Cognita จะเป็นนักรบ Hearthkyn ที่เป็น Ironkin ทำหน้าที่หลักๆเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์ และเป็นผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาและประมวลผลข้อมูล สาเหตุที่ต้องเป็น Ironkin เพราะพวกเขาสามารถจัดการและประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลให้ออกมาได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ Cognita มีความสำคัญเป็นอย่างมากในทุกทีม ซึ่งในแง่ของภารกิจ พวกเขายังสามารถทำการกู้คืน Cerebral Unit ของ Ironkin ที่สูญหายไปได้อีกด้วย สอง Lokhust เป็นนักรบ Hearthkyn ที่ทำหน้าที่ค้นหา และสำรวจสิ่งที่ทีมกำลังตามหาใน Space Hulk หรือซากยานร้างต่างๆ ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายมา ซึ่งรวมไปถึงการตรวจหาสิ่งใดๆที่มีค่าเชิงยุทธศาสตร์ ทำให้พวกเขาติดตั้งอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Pan Spectral Scanner เอาไว้ที่กระเป๋า backpack เพื่อช่วยพวกเขาในการค้นหาสิ่งต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น สาม Lugger เป็นนักรบ Hearthkyn ที่ทำหน้าที่แบกสัมภาระของทีม เนื่องจากการสำรวจซากยานร้างนั้นจำเป็นต้องใช้เครื่องมือเฉพาะทางจำนวนมากมาย และการจะแบ่งกันแบกสัมภาระนั้น ก็จะเป็นการเพิ่มขนาดพื้นที่การเดินทางของทีมมากเกินไป จึงมีบุคคลที่คอยรับหน้าที่นี้โดยเฉพาะ และถึงแม้งานจะดูต่ำต้อย แต่เพื่อนร่วมทีมกลับให้ความเคารพบุคคลที่มารับหน้าที่นี้เป็นอย่างสูง เพราะงานนี้ต้องใช้ทั้งความอดทนและความทุ่มเทเป็นอย่างมาก สี่ Jump Pack Warrior เป็นนักรบ Hearthkyn ที่ได้รับการฝึกฝนและใช้งานอุปกรณ์ Jump Pack ซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถข้ามอุปสรรคกีดขวางทางเดินได้ทุกชนิด โดยยังทำหน้าที่เป็นหน่วยจู่โจมระยะประชิดประจำทีมอีกด้วย ห้า Dozer เป็นนักรบ Hearthkyn ที่เชี่ยวชาญการต่อสู้ในระยะประชิด โดยมักจะใช้งาน Concussion Knuckle แบบคู่ที่มือทั้งสองฝั่ง เพื่อใช้มันทำลายประตูและสิ่งกีดขวาง แต่หลายคนมักจะเชื่อว่า ในใจจริงลึกๆ Dozer คงอยากใช้มันต่อยใส่ศัตรูมากกว่า หก Thane เป็นนักรบ Hearthkyn ที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมของ Hearthkyn Salvager แทบไม่มีความแตกต่างจากเทนในหน่วย Hearthkyn Warrior แต่อย่างใด เจ็ด Grenadier เป็นนักรบ Hearthkyn ที่เชี่ยวชาญด้านระเบิดโดยเฉพาะ มักจะพก Gravity Concussion Grenade เอาไว้ เพื่อช่วยเคลียร์ทางเดินแคบๆในยาน Space Hulk หรือเปิดช่องยิงให้เหล่า Gunner ในทีม แปด Gunner เป็นนักรบ Hearthkyn ที่ได้รับการฝึกฝนให้ใช้อาวุธหนักเฉพาะทาง อย่าง High Ras Rotary Cannon ซึ่งจะคอยทำหน้าที่คุ้มกันทีมจากการถูกโจมตี